สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการจับภาพหน้าจอ แล้วก็พร้อมกับการทำภาพเบลอ นะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็ลาก taskbar ลงมา เลือกนี้ครับจับภาพหน้าจอ นะครับ ทีนี้เราจะการทำเบลอก็ทำตรงนี้ครับ กดเข้าไป ก็เลือกที่ปากกาหรือดินสอเนี่ยครับ เลือกเป็นอันนี้ตารางหมากฮอตนะครับ ทีนี้ สมมุติว่าต้องการเบลอบริเวณอุณหภูมิ นะครับ ก็ระบายไปเลย ระบายเลย นะครับอาจจะอันนี้มันอาจจะเข้มก็เลยระบายได้แค่นี้นะครับ ลองเอาจางๆนี่ครับ ระบายเวลาไปเลย ครับเสร็จแล้วก็กดเต็มหน้าจอเหมือนเดิม แล้วก็ ตรงปากกาเนี่ยครับ ก็สามารถเลือกเป็นปากกาเป็นพู่กันได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ นะครับ แล้วก็กด ครอป มาเลยครับ ชึบก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอเคครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ episode หน้าฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Phone Teaching กด Subscribe Channel Phone Teaching YouTube นะครับ ขอบคุณครับ